สวัสดีค่ะยายตุ๋ยมาอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสแตมป์ไทยนะคะ เกี่ยวกับสภากาชาดไทยค่ะ มาชมกันเลยค่ะ สแตมป์สวยมากเลย เป็นสแตมป์สมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่ 9 นะคะ อันนี้เป็น ชีสแผ่นใหญ่เลยค่ะ เป็นแผ่นใหญ่ มีอยู่สองแบบนะคะ เดี๋ยวยายตุ้ยจะเอาให้ดูอีกแบบหนึ่ง สองสีค่ะ อันนี้จะเป็น first day issue นะคะ อันนี้เป็น สภากาชาดไทย60 ฉลอง 60 ปีสภากาชาดไทยนะคะ สแตมป์มีสามแบบค่ะ ราคา 25 สตางค์กับ 50 สตางค์กับ 1 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็น งานกาชาดเหมือนกันค่ะ สแตมป์ราคาดวงละ 25 สตางค์นะคะ อันนี้เป็นงานกาชาดปี 2541 นะคะ อันนี้ปี 2517 ค่ะ ดูสแตมป์ใกล้ๆนะคะ อันนี้ปี 20 ค่ะ 2520 อันนี้ปี 2526 ค่ะ งานกาชาด อันนี้เป็น ไปรษณียบัตรโปสการ์ด งานกาชาดปี 2533 ค่ะ อันนี้สีสัน Red Cross สวยมาก อันนี้เป็นงานกาชาดที่สวนอัมพร วันที่ 3 ถึงวันที่ 9 เมษายน 2531 นะคะ อันนี้ก็เป็น ไปรษณียบัตรค่ะ งานกาชาดไปรษณียบัตรปี 2524 ดูอันนี้ค่ะ เก่าและมีราคา สภากาชาด อันนี้ก็วันที่ 3 ถึง 9 เมษายน 2531 งานกาชาดที่สวนอัมพรเหมือนกันนะคะสแตมป์ดวงละ1 บาท 2 บาทค่ะ อันนี้ปีพ.ศ. 2523 อันนี้ปี 2532 นะคะ อันนี้เป็น 125 ปี ครบรอบ 125 ปีInternational Red Cross นะคะสภากาชาดไทยนะสภากาชาดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสแตมป์เดี่ยวนะคะ อันนี้ Red Cross เหมือนกัน ราคา 3 สตางค์ค่ะ อันนี้ก็ Red Cross เหมือนกัน มี 3 สตางค์ 5 สตางค์ ดูนี้ 25 สตางค์ 50 สตางค์กับ 1 บาท Red Cross ดูนี้สวยมาก 1 บาท 2 บาท 3 บาท เดี๋ยวดูไกลๆ เห็นชัดไหมคะ สยาม อันนี้ที่ยายตุ๋ยเอามาโชว์นี่คือส่วนหนึ่งของ Red Cross ที่สภากาชาดนะคะ ที่ยายตุ๋ยสะสม มีอีกเยอะแยะ ยายตุ๋ยก็ขายเหมือนกันนะคะ สแตมป์ไทยยายตุ๋ยก็ขายเหมือนกัน ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อสแตมป์นะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ มีทั้งสแตมป์ไทย สแตมป์ต่างประเทศนะคะ ถ้ามีสงสัยอยากจะดูสแตมป์ต่างๆนะคะ สแตมป์ต่างชาติ สแตมป์เก่า สแตมป์ใหม่ ยายตุ๋ยมีเยอะแยะ มีหลายประเทศค่ะ ถ้าอยากจะชมประเทศไหนก็เขียนคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอามาให้ชมอีกเยอะแยะเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้ชมกันอีกเยอะแยะค่ะ สวัสดีค่ะ